สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสิริกัญญา วงค์เมาะ รหัสนักศึกษา หกสองห้าหนึ่งหนึ่งเก้าห้าสามสองหนึ่ง สถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์จังหวัดลำปาง วันนี้เราจะมาสอนวิธีการออกจากระบบ Line แบบง่ายๆ แป๊บเดียวเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราเข้าไปที่หน้าตั้งค่า จากนั้นไปที่ Line ค่ะ แต่ถ้าเป็นระบบปฏิบัติการ Android ให้เข้าหน้าแอปพลิเคชัน แล้วคลิกที่แอปพลิเคชัน Line ค่ะ ขั้นตอนต่อมาหลังจากที่เราอยู่หน้าตั้งค่าแอปพลิเคชันเรียบร้อยแล้วสำหรับ iOS ให้กดเอาแอปที่ไม่ได้ใช้ออก และสำหรับ Android ให้กดปุ่มลบข้อมูลค่ะ แค่เพียงสองขั้นตอนเท่านี้เราก็สามารถออกจากระบบ Line ได้แล้ว ขอบคุณค่ะ